ทางร้านมีเครื่องขัดเงาไร้สายยี่ห้อ Masaki 21 มีมาให้ลูกค้าเลือกถึง
โวลต์
2 ขนาด มาดูสเปคเครื่องตัวแรกเป็นเครื่องขัดเงา 6 รุ่น 21 โวลต์ยี่ห้อ
นิ้ว
Masaki หน้าแป้นขัดขนาด
กิ
6 นิ้ว ตัวเครื่องมีความเร็วรอบอยู่ที่
ที่
2,800 รอบถึง 4,800 รอบต่อนาทีค่ะ แบตเตอรี่ขนาด 3 แอมป์ ตัวนี้เป็นระบบ DA หรือเรียกว่าระบบข้อเหวี่ยงนะคะ ให้ลูกค้าลองสังเกตตรงที่แป้นขัดค่ะ และอีกทั้งยังรุ่นนี้นะคะ เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน หรือมอเตอร์ brushless นั่นเองค่ะ ตัวก้อนแบตเตอรี่นะคะ จะมีช่องไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ให้ลูกค้ากดปุ่มปลดล็อกแบตเตอรี่แล้วไฟสีเขียวจะขึ้นค่ะ
ลี่
วิธีการเปิดใช้งานให้ลูกค้ากดปุ่มค้างไว้ประมาณ 2 และปรับความเร็วได้ถึง
และ
3 ระดับลูกค้าสามารถปรับความเร็วแรงได้ตามเนื้องานเลยค่ะ
ลูก
ตัวถัดมานะคะจะเป็นเครื่องขัดเงาไร้สาย 5 นิ้วยี่ห้อ Masaki รุ่น 21 โวลต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ DA หรือระบบข้อเหวี่ยงเหมือนกันค่ะ ตัวสวิตช์เปิดปิดการใช้งานลูกค้าสามารถกดล็อกได้ ไม่ต้องกดตลอดให้เมื่อยมือค่ะ
ได้
ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถปรับ speed ได้ถึง 6 ระดับเลยนะคะ ถือว่าบริษัททำเครื่องออกมาได้สุดยอดเลยค่ะ และที่ตัวแบตเตอรี่ยังมีช่องบอกสถานะเหมือนกันกับตัวแรกเลยค่ะวิธีการเช็คเหมือนกันเลย
ไฟ ค่ะ
กดตัวล็อกแล้วไฟสีเขียวจะขึ้นค่ะ หน้าแป้นเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะคะ ขนาด 5 นิ้ว ความเร็วรอบของเครื่องนะคะอยู่ที่ 2,800 รอบถึง 5,700 รอบต่อนาทีกำลังวัตต์
ถึง ทีค่ะ
750 แบตเตอรี่ขนาด
วัตต์
3 แอมป์นะคะเงาไร้สาย
เครื่องขัด
5 นิ้วมาที่ทางบริษัทแถมมาให้มีแบตเตอรี่ให้
ที่ มี
1 ก้อนชาร์จแบต
ที่
1 อัน ประแจฟองน้ำ 2 ชิ้น ผ้าขัดเงา 1 อัน
ของแถมเครื่องขัดเงาไร้สายขนาด
ขนาด
5 นิ้ว Masaki 21 โวลต์แถมแบตเตอรี่ให้
แถม
1 ก้อน
ที่ชาร์จ 1 อัน
ประแจ 1 ชิ้น
ฟองน้ำ 1 ชิ้น
และผ้าขัดเงาขนแกะ 1 ใบค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาไซส์กี่นิ้วสามารถแจ้งแอดมินในห้องแชทได้เลยค่ะ